วันนี้ผมมารื้อฟื้นความหลัง
<laughs>
ว่าสมัย 2534 ที่ผมมาอยู่แถวนี้ 32 ปีมาแล้วนะครับ แล้วร้านอาหารเยอะแยะมากมายแต่ทำไมต้องเป็นร้านนี้ สุดท้ายผมก็เลือกถูกเพราะว่าเขาเป็นคนใจดี มีเมตตาด้วยนะครับเฮียตีมองหน้าผมแล้วยิ้มให้ ทั้งที่มีหน้ากากปิดหน้านะครับ แต่ตาของเขายิ้ม แล้วมันทำให้ผมรู้สึกเบ่งบานและมีความสุขที่เขายิ้มให้ใช่ไหม
คนจะตามมาซื้อโชคอีกเออ
ใช่ไหมเพราะว่าเราใช่ไหม เราเป็นคนที่มานั่งปุ๊บทำให้คนขายของขายดี งั้นผมมีรางวัล I made it.
อ๋อ
You so lucky. I want to give you one from me. My name is Santi from Santi. เคยทำดีแบบว่าไม่ให้ใครเห็นใครรู้ไหม แบบเราทำดีแล้วสบายใจไม่เคยบอกใครเลยอะไรเงี้ย ฉันรู้สึกสบายใจอะเคยไหม
เออ ชอบช่วยคน
ใช่ไหมโดยที่ก็ไม่เคยไปบอกว่าเฮ้ยฉันเคยช่วยคนนั้นเคยไหม
ใช่ใช่ อืม ไม่เคย
นั่นไงนั่นแหละเขาเรียกว่า
ฮะ คนใจ
ผู้ปิดทองหลังพระ
ครับครับ
พี่ลุงเคยทำดีแบบ ไม่มีใครรู้เลยแล้วภูมิใจไหม
มีค่ะเคยทำ
เคยทำอะไรอยู่เบื้องหลังแบบไม่มีใครรู้เลยแต่ก็ภูมิใจทุกวันนี้แล้วก็ยังไม่เคยบอกใครเคยไหม
มีค่ะ
มีใช่ไหมอย่างนี้เขาเรียกว่าผู้ปิดทองหลังพระจะบอกให้ดังนั้นแล้วผมก็จะให้รางวัล อันนี้เป็นเหรียญที่ผมทำโครงการตามหาพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าตามประวัติศาสตร์ของโลกครับ
ทำ เออ
แล้วนี่เป็นเหรียญรุ่นที่ 3 ใช่ครับ
รุ่นที่สามเหรอ หน้าพระพุทธเจ้านะฮะ
เดี๋ยวจะรู้ตอนที่ให้ดูครับทำไมถึงทำเป็นด้านหลังของพระพุทธเจ้าแบบนี้ พระพุทธเจ้าหันหลังใช่ไหมครับ
เออ
แล้วผมก็เชิญทองคำเปลวมาแปะด้านหลังของพระองค์
เออ
เหรียญนี้เลยมีชื่อว่าปิดทองหลังพระ ใครสอนเรานี่ไงพ่
พ่อหลวงเนี่ยนะ
อหลวงภูมิพลนี่ไง
รอเก้าเลย
ใช่ครับนี่
อ๋อปิดชอบท่านชอบปิดทองหลังพระนั่นแหละอ๋อ
ใช่ ท่านบอกว่าเนี่ย
ให้เรา
พระด้านหน้าทองเยอะแยะใช่ไหมมีแต่คนชอบโชว์สวยๆด้านหลังไม่มีใครแปะพระจะสวยทั้งองค์ได้ยังไง
อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่ ใช่
ก็เหมือนการทำความดีอะทำข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ด้วยจะได้ความดีสมบูรณ์แบบ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
เนี่ยก็เลยขึ้นมาทีนี้เราด้านหลังของเหรียญเขียนว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมก็หมายความว่าผู้ใดที่เห็นธรรมของพระองค์ก็จะเข้าถึงพระองค์ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมหมายความว่าเห็นเราในความเป็นมนุษย์เหมือนกัน เราทำได้ท่านก็ทำได้เพราะเป็นคนเหมือนกันนะคำสอนของพระพุทธองค์จะสอนให้เราเป็นคนดี
ครับ
หนักแน่นไหม
โอ้โหจะ
บีบดู
มันมีน้ำหนักครับ
มีนี่เห็นมีห่วงไหม
ครับ
มีห่วงไหมเนี่ย
ไม่มี
หายห่วงไปเลย
หายห่วงเลย
แล้วเหรียญผมนี่ยิงไม่เข้านะ ถ้ายิงโดนเหรียญ
โอ้โหไม่ได้
<laughs> ดูที่หนาขนาดไหนเอาดู
ไม่ต้อง เราอย่าไปทะเลาะกับใคร
<laughs> ฉะนั้นความดีคงกระพันโอเค
ใช่ใช่
นะอันนี้
ขอบคุณครับ
ของเฮียตีเป็นของเฮียตีซึ่งเอามาใส่มือเฮียตี
ครับ ครับ
เพราะเป็นของเรา
ครับ
จบไหม
เดี๋ยวผมจะไปเลี่ยมครับ
เหมือนกันนี่พระสังฆราชให้ผมมาผมก็ไปเรียกมาเนี่ย
ต้องไปเลี่ยมมา
นี่ท่านให้ผมมาวันที่19กันยาปี63นี่ท่านให้ผมมา
คนเราจะขึ้นคอแล้วอ่ะ
เนี่ยแหละ
Oh, the number one.
Yeah. My name is number one.
Number one.
Nice meeting you, Tao.
Okay, thank you.
You are a lucky man.
Okay.
รู้สึกตื่นเต้นดีใจมากค่ะ เป็นบุญค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมาก